แม่สุด มีกระไรหรือนั่งใจลอยไปถึงไหนๆแล้ว
ลอยไปถึง ศาลาว่าความมคราก่อน จนบัดนี้ข้าก็ไม่เข้าใจ เหตุใด แม่แก้วต้องร้องเอาผิดเรา ทั้งๆที่เรากับมัน ก็ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน ไม่ได้อยู่ตำหนักเดียวกัน ไม่เคยพูดจาโดยตรงกันด้วยซ้ำ จะมีก็แต่ พระองค์เจ้าลัคนานุคุณที่ห้ามปรามแม่แก้ว ไม่ให้พูดจาไม่ดีถึงเรา
เขาคงรังเกียจเรา ที่เรามีชีวิตแตกต่างจากเขา คงเท่านั้นกระมังแม่สุด
ถ้าเป็นเยี่ยงแม่คำพูด ก็เป็นกรรมของข้ายิ่งนัก ที่คนในแผ่นดินจิตใจคับแคบ ไม่ยอมรับความรักของเรา มีเพียงผู้หญิง และผู้ชายเท่านั้นหรือถึงรักกันได้ และผู้หญิงเยี่ยงเราเล่า รักกันไม่ได้หรือ แม่คำ เราจะยอมถูกผู้อื่นตราหน้าอยู่เยี่ยงนี้ เหตุใดเราไม่ลุกขึ้นสู้ เผื่อว่า จะได้ทัดเทียมผู้อื่นขึ้นมาได้บ้าง
แม่สุด ต่อสู้เยี่ยงไร สู้แล้วจะชนะได้กันนั้นหรือ ข้าไม่เห็นหนทางเลยแม่สุด
หนทาง ข้าเชื่อว่ามันต้องมีแม่คำ อยู่ที่ว่า มันจะมาเมื่อใดเท่านั้น แต่แม่คำไม่ต้องกลัวดอก เราก็ต้องได้รักกัน ข้าจะไม่ยอมตายโดยไม่สมหวังในความรักดอก